สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทำกรีกโยเกิร์ตกันนะจ๊ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ วัตถุดิบก็จะมีนมสดค่ะ พาสเจอไรส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นนมสดเนาะ แล้วก็ตอมจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคน สองกระปุกนะคะ แล้วนมเนี่ยตอมใช้ขวด อ่า แปดร้อย เท่าไหร่นะ แปดร้อยสี่สิบ เนาะ แปดร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วตอมก็จะผสมลงไปด้วยกันนะคะ จากนั้นก็เทใส่กล่องแล้วก็ไปเก็บไว้ในที่มืดนะคะ ที่อับแสงนะคะสิบชั่วโมงนะคะ หลังจากสิบชั่วโมงมา อ่า ทุกคนคะ มาเปิดดูเลยนะคะ ผ่านมาแล้วสิบชั่วโมงนะ ครั้งนี้ตอมทำแค่สิบชั่วโมงนะคะ นี่ก็จะได้เนื้อแบบ อ่า ยังไม่ข้นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วตอมทำไว้สอง ไม่ใช่ ทำไว้ อ่า หนึ่งคืนน่ะ ทุกคน อันนี้มันก็จะไม่ ไม่ข้นเหมือนรอบที่แล้วนะ แต่ก็มีเนื้อแบบละเอียดนะคะ มีเนื้อแบบละมุนน่ะ ตักขึ้นมาก็ละมุนอยู่นะคะ แต่ว่าตอมจะเอามากรองอีกรอบนะ แล้วก็วันนี้ได้กระปุกนะคะ สั่งซื้อกระปุกทำกรีกมาโดยเฉพาะเลยนะทุกคน หูราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ แค่กระปุกพลาสติกธรรมดาเนี่ย แต่ว่าลองดูนะคะว่าได้ อ่ะ เอามาทำวันนี้จะสู้วิธีพื้นบ้านเราได้ไหม เอาไม่ใช่วิธีบ้านๆเราได้ไหม นี่นะคะ กระปุกที่ต่อมได้มาเนี่ย มันก็จะมีตัวกรองโดยอัตโนมัตินะคะ กระปุกนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร นะทุกคน มาดูซิว่าเทใส่หมดไหมอ่ะ แต่มองดูว่ากระปุกมันเล็กนะคะ นม แปดร้อยยี่สิบ แล้วก็ดัชชี่ มันก็ไม่น่าจะถึง หนึ่งพันสามร้อย มิลลิลิตร นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาเทใส่กระปุกกันนะคะ นี่เลยจ้า เทใส่ลงไปเลย ทุกคนปรากฏว่าเทใส่ไม่หมดนะคะ โอ้ อุตส่าห์ซื้อกระปุกมาเซ็งเลยต้องไปหาวิธี วิธีแบบเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ ซึ่งมันยุ่งยากมากเลยทุกคน ถ้าเอาผ้าขาวบางมากรองน่ะ อ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ ทุกคนก็ได้ประมาณนี้นะ หนึ่งกระปุกของกรีก อ่ะ ทำไมมันมีหยดโยเกิร์ตผ่านไปด้วยเนี่ย แสดงว่าตัก อ่า ที่กรองมันห่างอยู่นะนี่ อ่านะคะ ตอมก็จะมีกรวยเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็มีเหยือก แล้วก็มีผ้าขาวบางรอบนี้ตอมพับไปประมาณ สี่ห้า ชั้นเลยนะคะ แล้วตอมก็จะเทในส่วนที่เหลือเนี่ยลงไปในผ้าขาวบางตัวนี้แหละทุกคน นี่เลยนะคะ โอ้มันได้เยอะเนาะทุกคนดูสิ ขนาดอันนี้ต่อมก็ยังเกือบจะไม่พออีกแล้ว วุ่นวายกันเลยทีเดียวเนาะ ทำกรีกแต่ละครั้งเนี่ย นี่นะคะ แล้วก็ห่อเอาไว้นะคะ จากนั้นก็หาอะไรหนักๆทับไว้หน่อย ตอมก็ไม่ได้อะไรหนักมากแล้วค่ะ ก็เป็นถ้วยเนาะ แล้วก็ซีล จากนั้นแช่ตู้เย็นค่ะ ตอมจะแช่ไว้สองวันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูอีกทีนะคะ ทุกคนจากที่ว่าจะแช่ไว้สองวันต่อมแช่ไว้สี่วันขวดนี้กระปุกนี้คุณชายทำของต่อมล้มนะคะ แล้วก็น้ำเวหกหมดเลย ส่วนอันนี้นะคะ ได้น้ำเวใสสวยมากๆทุกคนไม่มีส่วนผสมของนมหรือโยเกิร์ตหลุดลงมาเลยนะคะ อ่ะ ทำไมมันไม่เป็นอ่ะทุกคน กระปุกนี้น่ะ ดูสิ มันไม่ยอม มันไม่เป็นกลีกให้ต่อมนะทุกคน โอ้โห กระปุกยังแพงอ่ะ ยังเป็นน้ำอยู่เลยอ่ะ ยังเหมือนเดิมตอนที่เทออกจากกระปุก เท เทออกจากกล่องเลยน่ะ โอ้ เสียใจมากเลย ดูสิ ไม่ คุณชายเขาทำของต่อมหกต่อมก็ไม่ได้มาเปิดดูเลยนะ เพราะต่อมตั้งใจจะมาเปิดดูวันนี้นะ ทิ้งไว้ตั้งสี่วันน่ะ ทุกคนในตู้เย็นน่ะ ดูสิ สุดท้ายไม่เป็นไอ้กระปุกที่ซื้อมาเนี่ย แล้วแพงด้วยนะ นี่มาดูอันนี้กันค่ะ มาดูอันเดิมของเราเนี่ยยังไงก็เป็นแน่ๆแหละอันเดิมเพราะต่อมทำมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ แต่มาดูว่าเขาจะมีเนื้อที่แน่นขนาดไหนนะทุกคน ทุกคนมันว้าวมากเลยนะคะ เนื้อเขาแน่นละมุนมากอะ เราได้เนื้อเยอะมากๆเลยทุกคน เพราะว่า น้ำเวย์ออกไปไม่มีส่วนผสมของนมหรือโยเกิร์ตไหลออกไปเลยนะรอบนี้ เพราะว่าต่อมใช้ผ้าขาวบางเนี่ยพับตั้งสี่ห้าชั้นนะคะ เลยไม่มีนมหรืออะไรที่รอดออกไป มีแต่น้ำเวย์ใสๆที่รอดออกไปเห็นไหมทุกคน แล้วน้ำเวย์ก็ได้เยอะมากๆ แล้วตัวที่เป็น กลีกนี่ได้เยอะมากๆเลยทุกคน แล้วแบบเนื้อละเอียดแน่นละมุนมากเลยค่ะทุกคน ไปลองทำกันเลยนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากรอบนี้ไม่เปรี้ยวด้วย เปรี้ยวกำลังพอดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า เนื้อเนียนๆมาทานด้วยกันนะคะทุกคน ดูสิคะ